เป็นกรดไหลย้อนตอนท้องเจ็ดเดือน
จุกเสียดแน่นกินไม่ได้นอนไม่ได้
ค่ะ
เนี้ยค่ะ
คุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีอาการเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ วันนี้นั้นอยากให้รู้จักกับพี่คนนึงนะคะ ตอนนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วนะคะ มีอาการของกรดไหลย้อนเดี๋ยวให้พี่ท่านนี้เล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีอาการยังไงบ้าง
อาการเริ่มแรกของกรดไหลย้อนที่เป็นเลยนะคะจุกเสียดแน่นกินไม่ได้นอนไม่ได้
ค่ะ
เนี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้มีอาการแบบนี้มาก่อนไหม
มีค่ะแต่ยังไม่หนัก
อืม
แต่พอท้องปุ๊บมีคนบอกว่าเอ้ยอยากกินอะไรกินเลยเดี๋ยวคลอดแล้วไม่ได้กินอ่าเราก็จำคำนี้เลยค่ะ
เราก็จัดเลย
จัดจัดเลยค่ะกินแบบเต็มเหนียวอ่ะอยากกินอะไรกินอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
แล้วผลลัพธ์เป็นไง
กรดไหลย้อนมาเลยจ้า
ค่ะ
จุกเสียดแน่นแบบกินไม่ได้นอนไม่ได้หนักมากอ่ะจนได้มาเจอสารอาหารตัวหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อว่า ยู คิว Max เนี่ย พอเจอสารอาหารตัวนี้อาการเนี่ยตอนนี้คืออาการแบบเบาลงมากจากอาการที่แบบหนักๆอ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คืออาการถือว่าแบบดีขึ้นมาก
กินได้นอนได้เนาะ
กินได้นอนได้ไม่อ้วกอย่างเงี้ยจ้ะ
เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นเนี่ยหลังจากทานไปประมาณกี่วันนะคะ
หลังจาก เม็ดแรกเลย
อ๋อเม็ดแรกเลย
เม็ดแรกเลยจากที่มีอาการหนักๆพอกิน ยู คิว Max เม็ดหนึ่งนะประมาณสิบห้านาที
ค่ะ
สิบห้านาทีเนี้ยคืออาการที่เราเป็นตอนนั้นน่ะ
อืม
แบบเบาลงเลย
อืมยังเห็นได้ชัดเลย
อย่างเห็นได้ชัดจริงๆ
ก็อยากให้พี่พอลลี่อะค่ะฝากถึงแม่ๆที่กำลังท้องอยู่เนาะที่มีอาการเหมือนพี่พอลลี่อะค่ะ
ก็อยากฝาก แม่ๆท่านทุกคนเลยนะคะว่าสารอาหารตัวนี้สามารถช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนได้จริงๆเพราะว่าอันนี้คือเป็นคนที่เห็นผลจากการกินของเราแค่หนึ่งเม็ดพอทานเข้าไปแล้วรู้สึกแบบเบาลงจากอาการที่เราเป็นอยากฝากไว้ว่าถ้าวันนี้ใครที่มีอาการแบบนี้นะ สามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยได้โดยตรงเลยนะคะ
สำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ ที่มีอาการเหมือนพี่พอลลี่อย่างที่พี่พอลลี่บอกเลยนะคะทักเข้ามาปรึกษาเราได้เลยค่ะยินดีให้คำแนะนำค่ะ